พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
กบข.มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ทางกบข.เองเนี่ยได้มีโอกาสร่วมมือกับบริษัท ฟิน อินชัวรันส์ โบรคเกอร์ จำกัดนะคะในโครงการสวัสดิการประกันภัยเพื่อสมาชิกกบข.นะคะซึ่งในการนี้เนี่ยทางสมาชิกกบข.จะได้รับประโยชน์มากมายจากบริการตรงนี้นอกเหนือจากจะได้รับจะสามารถค้นหาประกันภัยคือเป็นระบบที่สามารถค้นหาประกันภัยนะที่หลากหลายจาก 25 บริษัทเลยข้อดีที่สมาชิกจะได้ประโยชน์ก็คือว่าจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเงื่อนไขประกันต่างๆเนี่ยตรงไหนเป็นอะไรที่ถูกใจตัวเองก็สามารถจะเปรียบเทียบเบี้ยประกันต่างๆได้ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดกับท่านสมาชิกของเรานอกเหนือไปจากนั้น ฟิน อินชัวรันส์ ก็ยังมอบส่วนลดประกันภัยให้กับสมาชิกสูงสุดถึง 15% แล้วก็ยังมีแคมเปญพิเศษต่างๆอีกมากมายซึ่งอีกสักครู่คุณปัญญวัฒน์จะเป็นผู้นำเรียนรายละเอียดในส่วนนี้สำหรับการดำเนินการในส่วนนี้การจัดหาสวัสดิการให้กับสมาชิกกบข.เนี่ยถือว่าเป็นภารกิจสำคัญเพื่อลดรายจ่ายของท่านสมาชิกเราที่ผ่านมาเราก็มีการจัดสวัสดิการที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการประกันภัยประกันชีวิตหรือว่าฝึกอบรมอาชีพออนไลน์โดยเรามี3เป้าหมายลดรายจ่ายก็เพิ่มรายได้และให้ท่านสมาชิกเนี่ยมีความสุขในการดำรงชีวิตซึ่งเราก็ตอบสนองความต้องการท่านสมาชิกเราเนี่ยทุกช่วงอายุเลยในส่วนของกบข.เองเนี่ยเราทำเรื่องนี้มานานแล้วเราก็ทราบว่าสวัสดิการพวกหมวดประกันภัยกับหมวดประกันชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากซึ่งเราก็สนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าท่านออมเงินมามากมายแล้วเนี่ยปรากฏว่าในวันหนึ่งของชีวิตเนี่ยท่านเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วไม่มีประกันเนี่ยเงินออมก็จะถูกใช้ไปตรงนั้นเราก็เลยสนับสนุนตรงนี้เป็นพิเศษเลยกบข.ก็หวังว่านะคะในการให้ความร่วมมือกันครั้งนี้ทางสมาชิกกบข.จะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะเปรียบเทียบแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองภายใต้ค่าใช้จ่ายที่ตัวเองยอมรับได้นอกจากสวัสดิการจัดกิจกรรมในวันนี้นางฟิน อินชัวรันส์ โบรคเกอร์นะก็ยังเตรียมขยายความร่วมมือจัดสวัสดิการอื่นๆกับกบข.อีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตและก็ครอบคลุมต่างๆที่หลากหลายให้กับท่านสมาชิกเราด้วยประกันคุ้มค่าที่สุด
ภารกิจส่วนหนึ่งของโครงการกบข.ก็คือการจัดหาสวัสดิการและสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกกบข.วันนี้เราก็รู้สึกยินดีที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ บริษัทฟิน อินชัวรันส์ โบรคเกอร์ขอมอบสวัสดิการส่วนลดประกันภัยนะครับ 15% ให้กับสมาชิกกบข.ที่สามารถซื้อผ่าน ตัวแทนขายของบริษัท หรือว่าสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันฟินประกันรถได้ด้วยตนเอง นั่นสะท้อนถึงความเป็นผู้นำด้านประกันภัยของทางบริษัท ในส่วนนี้จึงสมาชิกสามารถแบ่งจ่ายในรูปแบบ 6 งวด เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับสมาชิกกบข.ได้ด้วยทั้งนี้เรามี partner บริษัทประกัน 25 บริษัท ที่จะสามารถให้สมาชิกสามารถเปรียบเทียบข้อเสนอที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับสมาชิกของกบข.เพื่อความคุ้มครองที่ปลอดภัย เพื่อการเข้าถึงประกันภัยที่ง่ายขึ้นสำหรับสมาชิกกบข.และวันนี้เองบริษัทฟิน อินชัวรันส์ โบรคเกอร์ของเรา ยังมีสิทธิพิเศษที่อยากจะมอบให้กับสมาชิกกบขที่ซื้อประกันภัยรถยนต์ผ่านฟินอินชัวรันส์ โบรกเกอร์จะได้รับเป็นคูปองโฟกัสคูปองฟิล์มกันรอยโฟกัสรุ่นไฮโดรพัทมูลค่า 290 บาท สามารถติดได้ที่หน้าร้านฟิล์มกันรอยโฟกัสทั่วประเทศกว่า 60 สาขาซึ่งอันนี้ก็จะสะท้อนถึงการปกป้องที่นอกเหนือจากฝั่งของประกันภัยนะครับก็สามารถต่อยอดไปถึงฝั่งของการปกป้องตัวบุคคลเองหรือว่าปกป้องมือถือสมาชิกกบขได้ด้วยและนอกจากนี้เรายังมีสิทธิพิเศษที่เพิ่มเติมมากกว่านั้นได้ลุ้นรับรางวัลทองคำนะครับ1สลึงจำนวน 24 รางวัลเพียงแค่สมาชิกกบขลงทะเบียนรับสิทธิ์แอปพลิเคชันกบขหรือว่า My GPF หรืออีกช่องทางหนึ่งช่องทาง LINE แอดของทางกบขเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลทองคำ1สลึงเราจะจับแจกรางวัลในเดือนสิงหาคมเดือนตุลาคมและเดือนธันวาคมเดือนละ8รางวัลรวม24รางวัลมูลค่ารวมกว่า 200,000 บาทก็เรียกว่าเป็นสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกกบขทั่วประเทศทั้งสมาชิกที่มีความสนใจซื้อประกันและสมาชิกที่อาจจะยังไม่มีความสนใจซื้อก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่เราได้ร่วมมือกับสำนักงานกบขนะครับบริษัทมีความดีเป็นอย่างยิ่งเราเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะช่วยให้การเข้าถึงประกันภัยของสมาชิกกบขเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น
เราได้รับเกียรติมากกว่าที่ทางนี้มาร่วมกับเรานะคะเรารู้สึกดีใจมากที่กรุณาเราแล้วก็มา offer สิ่งดีๆกับสมาชิกกบขนี่ต้องถือว่าเราได้รับเกียรติมากกว่าไม่ใช่เราให้อนุญาตนี่ก็เป็นโบรกเกอร์แล้วเขาก็จะเป็นศูนย์รวมของประกันต่างๆฉะนั้นเนี่ยประกันต่างๆที่ท่านสมาชิกสนใจเนี่ยผ่านเข้าไปในแอปตัวนี้สามารถเลือกได้หลากหลายเยอะแยะมาก 25 บริษัทในเครือของเขา
ส่วนของทีมงานของทางบริษัทฟินอินชัวรันส์ โบรคเกอร์เนี่ยถ้าในฝั่งของผลิตภัณฑ์เนี่ยครับเราก็เริ่มจากประกันรถยนต์นะครับแต่เราก็จะมีแผนต่อยอดที่เป็นฝั่งของประกันอัคคีภัยประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุให้กับสมาชิกกบขอาจจะรวมถึงประกันชีวิตที่เราจะต่อยอดเข้าไปในฝั่งของอนาคตของในฝั่งของช่องทางการขายนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราคิดว่าช่องทางการขายของฟินอินชัวรันส์ โบรคเกอร์ของเราเนี่ยน่าจะครอบคลุมทั่วประเทศและก็ครอบคลุมทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติพี่ๆสมาชิกกบขต้องการซื้อประกันด้วยตนเองสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟินประกันรถเข้าไปใช้สิทธิ์สมาชิกกบขก็จะสามารถซื้อประกันได้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชันฟินประกันรถนะครับ หรือถ้าเป็นในฝั่งของช่องทางการขายที่เป็นตัวแทนขายนะครับบริษัทฟินอินชัวรันส์ โบรคเกอร์ของเรามีการแต่งตั้งคัดเลือกคัดสรร ตัวแทนขายและนายหน้าของทางบริษัทนะครับมากกว่า100ท่านที่จะลงพื้นที่ให้กับสมาชิกกบขทั่วประเทศก็คิดว่าในช่องทางของออฟไลน์และออนไลน์เราก็เตรียมแผนรับมืออย่าง ครบถ้วนครับแอปพลิเคชันฟินประกันรถของเรานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เราเชื่อว่าจะเติบโตมากขึ้นในอนาคตในวันนี้แอปพลิเคชันสามารถซื้อประกันได้ด้วยตนเองแล้วก็สามารถดูสิทธิประโยชน์ของตัวเองได้เช่นดูกรมธรรม์ของตัวเองแล้วก็จะต่อยอดเรื่องของการแจ้งเคลมประกันบนแอปพลิเคชันของฟินเองเลยก็จะแก้ pain point จากการที่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเราจะต้องโทรหาบริษัทประกันนะครับอันนี้เราก็จะเชื่อมอยู่ในแอปพลิเคชันของเราในอนาคตต่อยอดไปถึงสิทธิพิเศษอื่นๆด้วยเช่นการบริการเรื่องของความช่วยเหลือฉุกเฉินการช่วยเหลือเรื่องของโรงพยาบาลสถานีตำรวจดูแล maintenance ตัวรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ service หรือซ่อมบำรุงต่างๆอันนี้ก็คือศูนย์รวมที่เราจะทำให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ย ตอบโจทย์ลูกค้าฝั่งของการซื้อประกันและการบริการและก็การดูแลรถยนต์ของตัวท่านเองครับ